哈利路亚！
ฮาเลลูยา
哦，哈利路亚！
ฮาเลลูยา
哈利路亚！
ฮาเลลูยา
啊，我想今天晚上我要跟大家分享很短。
ค่ำคืนนี้นะครับข้าพเจ้าอยากจะแบ่งปันสั้นๆกับพวกเราทุกคน
本来我想要他们三位也有一点分享突破，但是我今天不要他们分享了，等一下要他们来表演。
<laughs> จริงๆแล้วคืนนี้นะท่านสามคนก็อยากจะให้เขาแบ่งปันคนละนิดหน่อยเกี่ยวกับทะลุทะลวงแต่ไม่ให้เขาแบ่งปันละให้เขามาเต้นรำดีกว่า
哦，哈利路亚！
เฮ้ย
表演什么？表演突破。
แต่ เล่นละครแสดงอะไรแสดงทะลุทะลวงนะครับ
突破，
นะทะลุทะลวงนะครับ
到底怎么突破？
แล้วเราจะทะลุทะลวงอย่างไร
怎么可能突破？
แล้วจะทะลุทะลวงอย่างไรครับเป็นไปได้ไหม
我已经82岁过了，
ข้าพเจ้าเนี่ยอายุเลย82แล้ว
但是我需要不断的突破。
แต่ข้าพเจ้าก็ยังจำเป็นต้องทะลุทะลวงพยายามต่อไป
昨天突破，
เมื่อวานได้ทะลุ
今天要突破，
และวันนี้ก็ยังต้องการทะลุทะลวงอีก
明天还要突破。
และพรุ่งนี้ก็ยังต้องการอีก
阿们。
อาเมน
突破不是一个口号，
เพราะฉะนั้นทะลุทะลวงไม่ใช่แค่ปากอย่างเดียว
突破是我们每一天，我们来到主面前，让主照他的旨意在我们身上。
การทะลุทะลวงก็แปลว่าทุกๆวันเรามาถึงหน้าพระพักตร์พระเจ้าให้น้ำพระทัยของพระองค์อยู่ในชีวิตของเรา
第一个突破是谁？
อันแรกที่เราต้องทะลุทะลวงคือใคร
刚刚我跟周师母把那个气球突破了。
เมื่อกี้นะครับอาจารย์โจกับภรรยาได้ทะลุทะลวงลูกโป่งแล้ว
你们牧师吓一跳，我以为破而已，后来掉了很多东西出来。
<laughs> ข้าพเจ้าคิดว่าแค่ระเบิดแต่ไม่ใช่ยังมีของตกลงมาเยอะแยะนะฮะตกใจ
我今天要跟你们说，有一个破了，但是就影响的非常的深远。
วันนี้อยากจะแบ่งปันกับพวกเราว่ามีสิ่งหนึ่งที่ทะลุทะลวงแล้วนั่นมีผลบวกหรือว่ากระทบมากมาย
这个是谁？
นี่คือใครครับ
耶稣基督。
พระเยซู
耶稣，
พระเยซู
耶稣，
พระเยซู
他是我们突破的根基。
นั่นแหละคือรากฐานของการทะลุทะลวง
没有耶稣的十字架，我们不可能突破。
ถ้าไม่มีไม้กางเขนบนพระเยซูนะเราไม่สามารถที่จะทะลุทะลวงได้
我要跟你们讲一句话，
อยากจะบอกกับพวกเราคำคำหนึ่ง
你们注意听清楚。
ตั้งใจฟังนะครับ
跟随耶稣不一定会突破。
การติดตามพระเยซูไม่อาจทะลุทะลวงก็ได้
会吗？跟随耶稣会突破吗？
แล้วการติดตามพระเยซูจะทะลุทะลวงไหม
可能有一点，但是不多。
อาจจะมีนิดหน่อยแต่ว่าอาจจะไม่ได้ทั้งหมด
我要跟你们说，要跟随复活的耶稣，
แต่อยากจะบอกพวกเราว่าต้องติดตามพระเยซูที่ฟื้นขึ้นมาจากความตาย
跟随复活的耶稣，才能够大的突破。
ถ้าเราติดตามนะพระเยซูผู้ที่ฟื้นขึ้นมาจากความตายเราสามารถทะลุทะลวงได้
他假如是耶稣，耶稣他是耶稣，
สมมติว่าเราเป็นเยซู
耶稣叫我，
พระเยซูเรียกข้าพเจ้า
我是彼得，
ข้าพเจ้าเป็นเปโตร
我是雅各，
ยากอบ
我是约翰，
ยอห์น
然后他叫我跟随他，
แล้วก็เรียกว่าติดตามเรามา
我跟随耶稣，
ข้าพเจ้าติดตามพระเยซู
耶稣的门徒跟随耶稣，
สาวกของพระเยซูติดตามพระเยซู
但是跟随耶稣
และติดตามพระเยซู
没有太大突破。
เหมือนไม่ทะลุทะลวงนะครับ
跟随耶稣，
ติดตามพระเยซู
我们看见最后，
แต่สุดท้ายเราได้เห็นว่า
他们跟随了3年多，
เหมือนพวกสาวกได้ติดตามพระเยซู3 ปีกว่านะครับ
看耶稣
เห็นพระเยซู
行神迹，
ได้เห็นพระเยซูทำการอัศจรรย์
听耶稣讲道，
และได้ยินได้ฟังคำเทศของพระเยซู
但是我们看见彼得
แต่เราได้เห็นว่าเปโตร
还是彼得，
หรือว่าเปโตรก็ยังเหมือนเดิม
还是没有多少的突破。
เหมือนไม่ค่อยทะลุทะลวงมากมายเท่าไหร่
他跟耶稣说：
และบอกกับพระเยซูว่า
你死，我跟你一起死。
ถ้าพระองค์ตายเราจะยอมตายกับพระองค์
但是我们看见彼得后来一次、两次、三次否认耶稣。
แต่รู้ไหมหลังจากนั้นเปโตรเขาปฏิเสธพระองค์ครั้งหนึ่งสองสามครั้งปฏิเสธพระองค์
3年半，
3 ปีกว่า
没有做很多突破，
เหมือนไม่ค่อยทะลุทะลวงเท่าไหร่นัก
还否认耶稣，我不认识耶稣。
และสุดท้ายเขายังปฏิเสธพระองค์ว่าเราไม่รู้จักทางนี้
另外两个彼得啊，不，雅各跟约翰
และอีก2คนนะเป็นยอห์นกับยากอบ
跟随耶稣开始，
ติดตามพระเยซูนะเริ่มต้นติดตามพระเยซู
他们两个兄弟跟随耶稣，
และสองพี่น้องติดตามพระเยซู
跟随耶稣，
ติดตามพระเยซู
跟随耶稣，
ติดตามพระเยซู
但是他们两个想什么？
แต่สองท่านนี้พี่น้องนี้กำลังคิดอะไรอยู่
想要坐接耶稣的左边跟右边，
อยากจะนั่งนะซ้ายขวาของพระเยซู
想要坐大位置，
อยากจะเป็นใหญ่
再跟随耶稣，跟随耶稣，
ติดตามพระเยซูติดตามพระเยซู
跟到最后，
ติดตามถึงสุดท้าย
还是想要左边右边。
ก็สุดท้ายอยากจะนั่งข้างซ้ายข้างขวา
其他10个人很生气，
และคนอื่นรู้สึกโกรธมาก
你们坐左边右边，
แล้วพอคุณอยากนั่งซ้ายนั่งขวาเนี่ย
那么我们坐哪一边？
แล้วเราจะนั่งที่ไหน
我们看见门徒在那里争要左边右边，那一边那一边。
เห็นไหมครับสาวกเหล่านี้กำลังแย่งชิงนะนั่งข้างซ้ายข้างขวาข้างซ้ายข้างขวาอยู่ตลอด
但是跟随耶稣，
ติดตามพระเยซู
但是没有跟随复活的耶稣。
เขาติดตามพระเยซูจริงนะแต่เขาไม่ได้ติดตามพระเยซูที่ฟื้นขึ้นมาจากความตาย
当耶稣复活之后，他们完全改变了。
รู้ไหมครับหลังจากที่พระเยซูฟื้นขึ้นมาจากความตายสาวกถูกเปลี่ยนแปลงทั้งหมดเลย
他们完全突破了。
พวกเขาได้ทะลุทะลวงทั้งหมดแล้ว
使徒行传，他们完全突破了。
ดูในกิจกรรมนะครับสาวกเหล่านั้นทะลุทะลวงทั้งหมดแล้ว
同样，他们12个门徒，
และสาวก12คน
但是我们看见跟以前不一样了。
นะสาวกเหล่านี้ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว
我们看见3000个人信主，5000个人信主，
เราได้เห็นคนมาเชื่อ 3,000 เราได้เห็นคนมาเชื่อ 5,000 คน
因为门徒突破了。
เพราะสาวกเหล่านั้นได้ทะลุทะลวงแล้ว
我们看见为什么突破？
แล้วทำไมสาวกเหล่านี้ทะลุทะลวงได้
他们不只是跟随耶稣，
พวกเขาไม่เพียงแต่ติดตามพระเยซู
是跟随复活的耶稣。
แต่เขาได้ติดตามพระเยซูที่ฟื้นขึ้นมาจากความตาย
耶稣不是在他们外面，
นะพระเยซูรู้ข้างนอก
耶稣在他们里面，心里面。
พระเยซูไม่ได้อยู่ข้างนอกแต่อยู่ในใจของเหล่าสาวกเหล่านี้
不再是我活，是基督在我里面活。
และเราไม่ใช่มีชีวิตอยู่แต่พระเยซูต่างหากมีชีวิตอยู่ข้างในของเรา
所以我今天要讲比较短一点啦，要
เพราะฉะนั้นวันนี้อยากจะแบ่งปันสั้นๆหน่อยนะครับ
请三位他们啊，哎不，四位，连那个牧师也上来，
ให้สี่ท่านนี้ขึ้นมานะอาจารย์พ่อของเราก็ขึ้นมานะครับ
你们一起上来。
ให้สี่ท่านขึ้นมาเลย
那我今天呢，
ข้าพเจ้าวันนี้
非常欣赏大家一起敬拜，
รู้สึกว่าดีใจมากที่ร่วมนมัสการกับพี่น้องด้วยกัน
但是啊，我看见前面四位，我很喜欢他们出来，
และสี่ท่านนี้ก็รู้สึกชอบมากออกมาหน่อยครับสี่ท่านนี้
来来来，请你们出来。
ข้างนอกนี้สี่คนเนี้ยเสื้อด้วยกันเนี่ยออกมา
哈利路亚，来来来来，好，好，好，站过来。
ฮาเลลูยา ครับ
他们代表我们，或者代表门徒，他们不只是跟随耶稣。
พวกเขานักแสดงเหล่านี้นะฮะเป็นตัวแทนของสาวกนะครับพวกเขาไม่เพียงแต่ติดตามพระเยซู
你们四个站过来啊，来来啊
นะสี่คนมาหน่อยนะครับ
啊，来可以可以，没有，
ยืนมาทางนี้หน่อย
站一排，站一排就好，
เป็นให้เป็นแถวเดียวกัน
站一排来，OK。
ครับ
好，现在好，你们啊，你要来，假如他是耶稣，我们
สมมติว่าข้าพเจ้าเป็นพระเยซู
3年半跟随耶稣，
3 ปีกว่าติดตามพระเยซู
哦，他行神迹，
โอ้ พระเยซูทำการอัศจรรย์
你走在海面看看，哦，走在海面，
เดินบนทะเลนะเมื่อกี้นะครับ
哦，5饼2鱼给5000个人吃饱，吃饱了没有？
อิ่มหรือยังขนมปัง5ก้อนปลา2ตัวอิ่มหรือยัง
没有，吃饱了，
อิ่มหรือยัง
<laughs> 啊，吃饱，
อิ่มแล้วอิ่มแล้วเปล่าแล้ว
大家吃饱，
ให้ทุกคนอิ่มหรือยัง
哦，吃饱，好，
แล้วซื้อเปล่าแล้ว
但是
แต่ว่า
我们连我也没有变，
หมู่นี้สาวกก็ยังไม่เปลี่ยนแปลง
我跟随耶稣没有变，
ติดตามพระเยซูอยู่เห็นอยู่อัศจรรย์แต่ไม่เปลี่ยนแปลง
我们还是在那里，要坐左边右边。
พวกเขากำลังเถียงใครจะนั่งขวานั่งซ้ายอยากจะเป็นใหญ่
耶稣
พระเยซู
他祷告，
อธิษฐาน
叫我们祷告。
และให้อธิษฐานให้อธิษฐาน
我们没有同心合意祷告，只有同心合意睡觉。我们现在得胜。
แต่ว่าไม่มีจิตใจที่เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันอธิษฐานแต่ว่ามีจิตใจที่หลับอย่างเดียว
但是我们看见后来不一样了。
แต่ว่าสุดท้ายไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว
好，耶稣钉十字架，好，你两只手钉着，
พระเยซูตื่นบนไม้กางเขน
钉，然后耶稣钉十字架，
พระเยซู ตื่นบนไม้กางเขน
钉了，有没有钉到死了？头低下来了，啊，耶稣基督死了，然后耶稣埋葬了，啊，
พระเยซูตายแล้วแล้วก็
躺下来，躺下来，啊，爸爸躺下来，啊啊，我也啊，
ตายแล้วตายแล้วฝันแล้วฝันแล้ว
好，然后我到以色列耶稣的坟墓，耶稣坟墓那里，
แล้วก็
我也把手伸起来，我与你同钉十字架。
เขาก็ไปอิสราเอลแล้วก็บอกว่าเราก็ได้
我说周神助也死了，
ตื่นบนไม้กางเขน โอ้อาจารย์โจก็ตายแล้ว
我也与你一同埋葬。
และอาจารย์โจก็ตายกับพระเยซู ตายดีกว่าเราอีก
好，一同你复活，耶稣复活，
พระเยซูเป็นขึ้นมาแล้ว
我也与他
แล้วก็
一同
หนักเหลือเกิน
复活了。
เป็นขึ้นมาแล้ว
不只是他死，耶稣死了，
ไม่เพียงแต่พระเยซูตาย
我们与他一同死。
และพวกเขาก็ตายกับเราด้วยกัน
不但他埋葬，
ไม่เพียงแต่พระเยซูฝังไว้
我与他一同埋葬。
และเขาก็ฝังไว้กับพระเยซูด้วยกัน
耶稣的坟墓就是我的坟墓。
นะอุโมงค์ฝังศพของพระเยซูคืออุโมงค์ฝังศพของเราด้วย
耶稣复活，
พระเยซูเป็นขึ้นมา
我与他一同复活。
และข้าพเจ้าก็เป็นขึ้นมาจากพระเยซูฮาเลลูยา
不再是我活，是基督在我里面活。
ไม่ใช่เราฟื้นขึ้นมาแต่พระองค์ต่างหากที่ฟื้นขึ้นมาอยู่ในเรา
好，我们现在请他们一个一个来。你啊，讲王继忠与基督同钉十字架。
王继忠与基督同钉十字架。
วันจิ้งจงได้ตรึงบนไม้กางเขนกับพระองค์
然后死了，
ตายแล้ว
死了，
ตายแล้วนะครับ
啊，复活了，
เป็นขึ้นมา <laughs> ร่างกายใหญ่นะ
不再啊，你说不再是我，
不再是我活，是基督在我里面活。
ไม่ใช่เรานะแต่พระองค์มีชีวิตอยู่ในเราอาเมน
阿们，鼓掌鼓掌，来，好，师母。
แล้วก็อาจารย์หญิง
秦光英与基督同钉十字架，
ได้ตื่นบนไม้กางเขน
死了。
ตายแล้วตายแล้ว
复活了，
ฟื้นขึ้นมา <laughs> ฟื้นขึ้นมา
复活了，不再是我活，
ไม่ใช่เรามีชีวิตอยู่แต่พระองค์มีชีวิตอยู่ในเรา
乃是基督在我里面活。
พระองค์มีชีวิตอยู่ในเรานะครับ
哦，这个来来来，都要来来来，都要突破，突破，没有
และอันนี้
没有这个不可能突破的，
ถ้าไม่ทำตามเนี่ยไม่ทะลุทะลวงนะครับ
没有与基督一同死不会突破。
ถ้าไม่ตายกับพระเยซูไม่ทะลุทะลวงแน่นอน
我与基督同钉十字架，
เราได้ตึงกับบนไม้กางเขนกับพระองค์ตายแล้ว
死了，
埋葬了，
埋葬。
慢慢
我这里
เขา
好来了。
谈。
เอาทะลุทะลวงจริงๆนะ
埋葬没有慢慢埋的，很快就埋了啊！开玩笑，啊，复活了！
เอา เป็นขึ้นมาโอ้อายุ70กว่านะครับ
来哦，哦，来，不再是我。
不再是我，乃是基督在我里面活着。
ไม่ใช่ข้าพเจ้าแต่พระองค์ต่างหากมีชีวิตอยู่ในเรา
来，
หมู่นี้
手伸出来，
น่าจะเร็วมากตายเร็วนะ
我名字。
ชื่ออะไร ฮะกันดาวฮะบอกว่า กันดาวตายพร้อมกับพระเยซูคริสต์แล้ว
ขวัญดาวตายพร้อมกับพระเยซูคริสต์แล้ว
ฝันด้วย
ฝันดาว死了
ตายแล้วตายแล้วตายแล้วเหมือนเมื่อกี้นอนลงตายแล้ว
แล้วก็ฝันด้วย
นอน
埋葬了。
นอนฝังแล้วฝังแล้ว
ฝังแล้ว
ฟื้นขึ้นมาฝังแล้วแล้วก็ฟื้นขึ้นมา ฟื้นขึ้นมาแล้ว
说不再是我活，是基督在我里面。
ไม่ใช่เรามีชีวิตอยู่แต่พระองค์มีชีวิตอยู่ในเรา
ไม่ใช่เรามีชีวิตอยู่แต่พระองค์มีชีวิตอยู่ในตัวเรา
อาเมนฮาเลลูยา ครับหนูชื่ออะไรถูกตรึงบนไม้
บอกชื่อเรา
ชื่อนุชค่ะ ชื่อนุช
นุชได้ตายพร้อมกับพระเยซูอากางมือออกมา
นุชได้ตายพร้อมกับพระเยซูแล้ว
ตรึง แล้วก็ตาย
แล้วก็ตาย
ตาย ตายดีๆฝังแล้ว อ๋อฟื้นขึ้นมา
นุชได้ฟื้นพร้อมกับพระเยซูคริสต์แล้ว
นุชได้ฟื้นพร้อมกับพระเยซูคริสต์แล้ว
เวลานี้พระคริสต์ทรงเป็นอยู่ในชีวิตของเรา
เวลานี้พระคริสต์ทรงเป็นอยู่ในชีวิตของเรา
อาเมนฮาเลลูยา อีกคน อาจารย์พ่อต้องตายคนสุดท้ายนะครับ
ลดาได้ตาย
กำมือกำมือกำไม่กางเขนเอามือ
หนู
ลดาได้ตายพร้อมกับพระเยซูคริสต์แล้ว
ฝังแล้ว
ฝังกับพระเยซูคริสต์ ออกฝังกับพระเยซูคริสต์ฟื้นขึ้นมา ฟื้นขึ้นมาจากพระเยซูคริสต์ แล้วก็ ข้าพเจ้ามีชีวิตอยู่ ข้าพเจ้ามีชีวิตอยู่เพราะพระคริสต์ทรงอยู่ในเรา
ข้าพเจ้ามีชีวิตอยู่เพราะพระคริสต์ทรงอยู่กับเรา
อาเมน
ชื่อ
รุ้งธาราค่ะ
นุทลาได้ตายพร้อมกับพระเยซูคริสต์แล้ว
รุ้งธาราได้ตายพร้อมกับพระเยซูคริสต์แล้ว
ฝัง
แล้ว
ฝัง ฝังและฝังฝัง ฝังกับพระเยซูคริสต์ฟื้นขึ้นมา ฟื้นขึ้นมากับพระเยซู
ลุงได้ฟื้นพร้อมกับพระเยซูคริสต์แล้ว
ข้าพเจ้าได้ฟื้นคืนกับพระเยซูคริสต์แล้ว
และตอนนี้พระคริสต์ทรงอยู่ใน
และพระคริสต์ทรงอยู่ในชีวิตของเรา
อาเมน
อาเมน
阿门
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 哈利路亚！
哈利路亚
我们大家一起站起来。
ให้เราลุกขึ้นด้วยกันนะครับให้ลุกขึ้นด้วยกัน
我们每一个人把手都伸出来。
ให้แต่ละคนกางมือออกมา กางมือออกมา
然后说：“我与基督同钉十字架。”
และเราบอกว่าข้าพเจ้าได้ตรึงบนไม้กางเขนกับพระองค์พูดด้วยกัน
现在活的不再我活，哦，我已经我同死，
เรามี ตายกับพระเยซู
一同埋葬，
และฝังไว้กับพระองค์
一同复活，
และฟื้นขึ้นมากับพระองค์
一同升天，
และไปอยู่ในสวรรค์ด้วยกันกับพระองค์
突破了，
ทะลุแล้วทะลุทะลวงแล้วทะลุทะลวงแล้ว
突破了，完全突破了，
ทะลุทะลวงทั้งหมดแล้วอาเมน
不再是我活，
ไม่ใช่ข้าพเจ้าเองมีชีวิตอยู่
基督在我里面活。
แต่พระองค์มีชีวิตอยู่ในเรา
突破，突破，再突破！
ทะลุทะลวงแล้วทะลุทะลวงอีกอาเมน
哈利路亚，哈利路亚。
ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา